โรงเรียนวัดโพผักไห่ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ซึ่งอยู่ในวัยที่ให้ความสนใจในทุกสิ่งรอบตัว เพื่อนำมาเป็นแบบอย่าง สิ่งที่พบเห็นอยู่เสมอคือการสื่อสารด้วยวาจา โดยเฉพาะการใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ ซึ่งอาจเกิดมาจากการเลียนแบบจากคนใกล้ตัว คือครอบครัว เพื่อน ผู้ใหญ่ รวมถึงสื่อในการ์ตูน สื่อโทรทัศน์ ภาพยนตร์ หรือละคร เมื่อไม่ได้รับการอบรมให้พูดอย่างถูกต้องเหมาะสม และไม่ได้รับการกวดขันเมื่อพูดจาไม่สุภาพ ก็กลายเป็นความเคยชินและคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและให้นักเรียนพูดจาสุภาพไพเราะ ถูกต้อง เหมาะสมตามกาลเทศะ และใช้สัมมาวาจา นักเรียนและครู จึงได้ร่วมมือกันในการดำเนินการโครงงานคุณธรรม โดยให้นักเรียนเป็นเจ้าของกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านโครงงานคุณธรรม โครงการพลังเยาวชนไทยร่วมสร้างสังคมปลอดภัยไร้เฮทสปีด เด็กรักดีวิถีศีลห้า ขับเคลื่อนในโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565
จากการที่โรงเรียนได้มีการจัดโครงการ Hate Speech ซึ่งเป็นโครงงานคุณธรรมที่ให้แต่ละห้องเรียนทำ
ซึ่งโครงการ Hate Speech เนี่ยนะคะ เกิดมาจากนักเรียนในห้องเรียนนะคะ พูดจาไม่สุภาพหรือว่าพูดจาในเชิงเหยียดหยาม จึงมีการสร้างโครงการ Hate Speech เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนในห้องเรียน หรือภายในโรงเรียนนะคะ พูดจาสุภาพเรียบร้อย
การดำเนินการประกอบด้วย 1. กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับ Hate Speech ที่มีผลกระทบต่อตนเองและผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งกฎหมายไซเบอร์ที่นักเรียนควรรู้ โดยให้ความรู้มารยาทในการพูด โดยสอดแทรกในการทำกิจกรรมในห้องเรียนเป็นประจำสม่ำเสมอ มีการบูรณาการการสอนเรื่องมารยาทในการพูด ในแผนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนอย่างเป็นรูปธรรม 2. กิจกรรมบัดดี้เพื่อนดีที่รักเรา โดยให้นักเรียนสลับกันจับคู่สับเปลี่ยนกันไปในแต่ละวัน เพื่อให้ตักเตือนกันเมื่อแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม กิจกรรมนี้หากถูกเพื่อนตักเตือน ต้องกล่าวคำขอบคุณห้ามโกรธหรือตำหนิเพื่อน ขอบคุณเมื่อเพื่อนชม และขอโทษเพื่อนเมื่อจะตักเตือนเพื่อน จึงต้องใช้ความอดทนอดกลั้น และต้องยอมรับเมื่อถูกตำหนิ 3. กิจกรรมประกวดการกล่าวสุนทรพจน์ โดยให้นักเรียนส่งบทสุนทรพจน์และประกวดกล่าวสุนทรพจน์ที่นักเรียนเป็นผู้จัดทำบทด้วยตนเอง และให้รางวัลแก่นักเรียนที่ชนะเลิศ
Hate speech เป็นคำพูด ของบุคคลบุคคลนั้นทำให้บุคคลอีกบุคคลรู้สึกเสียใจ อาจจะเศร้า การร่วมมือกันอาจจะทำให้ Hate speech หมดไปหรือลดน้อยลง
คำพูดที่ดี ถ้าหากเราพูดออกไป ก็จะทำให้เราได้รับคำพูดที่ดีกลับมาเช่นกัน แต่ถ้าหากเราพูดจาว่าร้าย นินทา หรือเสียดสีผู้อื่น คำพูดที่ได้กลับมาย่อมเป็นสิ่งไม่ดีแน่นอนค่ะ
4. กิจกรรมเล่านิทานคุณธรรมในชั่วโมงจริยธรรม นักเรียนได้เล่านิทานที่นักเรียนประทับใจในคุณธรรม เพื่อนำมาเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตน 5. กิจกรรม เรื่องเล่าเร้าพลังลด Hate Speech โดยให้นักเรียนเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่นักเรียนประทับใจในการใช้วาจาที่ไพเราะเสนาะหู ที่เป็นแรงผลักดัน ให้นักเรียนนำมาเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิต 6. กิจกรรมรณรงค์ลดการใช้ Hate Speech ในห้องเรียน เน้นพฤติกรรมที่แสดงออกทั้งทางกาย วาจา และสีหน้า ที่ไม่มีลักษณะเป็น Hate Speech 7. กิจกรรมประกวดห้องเรียนปลอด Hate Speech มุ่งเน้นความเป็นอัตลักษณ์ที่นักเรียนใช้ในการสื่อสารภายในห้องเรียน
เด็ก เขาเป็นวัยที่ เรียนรู้และต่อต้านไปด้วยกัน ถ้าเขาได้รับสิ่งดีๆจากเราไป เขาก็จะสามารถที่จะ นำไปใช้ได้นะคะ และอยู่ในสังคมได้ ถึงแม้ว่าบ้านบางบ้านไม่ได้สอนให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เขามาโรงเรียน เขาต้องได้รับการเรียนรู้จากโรงเรียน
ณวันนี้นะคะผอ.ไม่มีข้อมูลนะคะที่ส่งมาถึงการที่เด็กทำร้ายกันโดยการใช้คำพูดแล้วนะคะ เพราะนั้นการกระทำของเด็กคำพูดของเด็กเริ่มระมัดระวังมากขึ้นนะคะ คนพูดบางทีไม่ได้คิดนะคะ แต่คนที่ฟังคิดไปตลอดชีวิตเลย
จากการดำเนินการตามโครงงานดังกล่าวทำให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในด้านการแสดงออกทั้งผู้บริหาร ครู บุคลากรและนักเรียน โรงเรียนวัดโพผักไห่ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระดับมัธยมศึกษา มีการพูดจาสุภาพไพเราะ มีสัมมาคารวะ ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะ และใช้สัมมาวาจาเป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็น รู้จักยอมรับฟังการแนะนำของผู้อื่น และนำไปปรับปรุงแก้ไข ก็เกิดความสมัครสมานสามัคคี และมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตนเองได้กล่าวออกไป
การเปลี่ยนแปลงปัญหาการใช้ประทุษวาจา หรือเราใช้ภาษาอังกฤษว่า hate speech เนี่ย เป็นการเปลี่ยนไปสู่การใช้สัมมาวาจา ซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสถึงองค์ประกอบ 5 ประการของสัมมาวาจาไว้ว่า วาจาที่กล่าวถูกต้องตามกาล วาจาที่กล่าวตามความเป็นจริง วาจาที่กล่าวด้วยความอ่อนหวาน เป็นวาจาที่กล่าวประกอบด้วยประโยชน์ และเป็นวาจาที่กล่าวด้วยจิตประกอบด้วยเมตตา ทั้ง 5 ประการเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของการ ใช้สัมมาวาจาเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของเยาวชนในโรงเรียน ซึ่งอันนี้จะนำไปสู่การแก้ปัญหา hate speech การบูลลี่ การดูถูก การระรานกันภายในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี